เดี๋ยววันนี้นะครับเรามีไอเดียเก๋ๆในการถ่ายภาพสินค้าของเพื่อนๆเนี่ยให้มันดูแพงให้ดูชุ่มฉ่ำให้มันดูดีขึ้นมาทันตาเห็นนะครับด้วยอุปกรณ์ไม่กี่อย่างกับไฟ1ดวงนะครับกล้องอะไรก็สามารถถ่ายได้ครับ สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับการถ่ายภาพสินค้ากันอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งการถ่ายภาพสินค้าเนี่ยมันมีหลากหลายแนวมากๆวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งไอเดียนะครับในการจัดแสงแล้วก็แต่ง prop นะครับในการถ่ายภาพสินค้าให้ดูดีให้ดูแพงนะครับคลิปที่แล้วนะครับเราได้ถ่ายแบบอยู่ใต้น้ำไปแล้วคราวนี้เรามาถ่ายอยู่บนน้ำกันบ้างดีกว่านะครับยังคงเล่นกับน้ำเหมือนเดิมนะครับไฟ1ดวงวันนี้นะครับก็คือ Nanlite Forza 60B เป็นไฟแบบ Bicolor เหมือนเดิมนะครับแค่ดวงเดียวแล้วก็ตัวกล้องนะครับเป็นตัวกล้องของทาง Sony ZV-E10 นะครับที่เราจะนำมาใช้กันในวันนี้นะครับอุปกรณ์หลักๆทั่วไปก็จะมีพวกน้ำเปล่าปกติเลยนี่ที่เราจะใช้กันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมเฉยๆนะครับช่วยแต่งเติมนะเป็นพวกแป้งพวกสีผสมอาหารอะไรต่างๆเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่าไออุปกรณ์พวกนี้ผมเอามาทำอะไรแล้วเราจะได้ภาพเจ๋งๆแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะแล้วก็แน่นอนครับพระเอกของเราเหมือนเดิมก็คือตัวถาด จะเป็นอันนี้จะเป็นอุปกรณ์จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราใช้เป็นแผ่นใส ที่จะเอาไว้สะท้อนแสงเงานะครับให้เหมือนกับอยู่ใต้น้ำนั่นเองนะวันนี้เราจะมาใส่น้ำแล้วก็ตัว product เนี่ยวางถ่ายอยู่ข้างบนนะครับรูปภาพออกมาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวอดใจรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับมาแล้วก็อันนี้จะเป็นแผ่นสีขาวจะใช้แผ่นอะไรก็ได้ผมใช้เป็นแผ่นสีขาวนะครับเพื่อทำให้ตัวการกระจายของน้ำเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ตัว product ของเราวันนี้เราอยากได้เป็นโทนสีขาวอยู่แล้วนะครับเราก็จะเลือกเป็นพื้นสีขาวแบบนี้เลยในการจัด prop ในวันนี้นะครับก็ง่ายๆเลยอย่างที่เห็นนะครับตรงนี้จะใช้เป็นถาดใสหรืออะไรก็ได้ฝาลังโฟมอะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับอันนี้มันเป็นแผ่นใสนะครับกรอบรูปแล้วก็อัดดินน้ำมันอันนี้ผมทำขึ้นมาเองนะแล้วก็รองด้านล่างด้วยสีขาวถ้าเกิดใครอยากได้เป็นสีพื้นสีอื่นนะครับก็สามารถจะลองสีพื้นเนี่ยให้เป็นสีอื่นได้เลยอันดับต่อไปนะครับก็คือเราจะมาเติมน้ำก่อนนี่ เติมน้ำกันเข้าไปเลยนะครับ เติมเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาตัว product ของเราเนี่ย วางไว้บนนี้แล้วเราก็จะทำการวักน้ำแบบนี้ให้มันเกิดแรงสั่นสะเทือนให้มันมีคลื่นขึ้นมานะครับแล้วเวลาถ่ายออกมาเนี่ยมันจะมีมิติเยอะกว่าปล่อยให้มันเป็นสีพื้นธรรมดานะครับในการวางก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดวางแบบเนี้ยขวดอันนี้นะครับมันเป็นขวดแบบเหลี่ยมๆเนาะมันวางไม่อยู่ง่ายๆเลยครับให้หาดินน้ำมันมา ปั้นไว้แปะไว้ตรงนี้ แปะไว้ข้างล่างของขวดนะครับทำเป็นฐานตั้งแค่นี้ตัว product ของเราเนี่ยก็จะไม่กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นหลอดกลมหรือว่าหลอดเหลี่ยมแบบนี้ที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะครับสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยเมื่อเราได้แล้วนะครับมันจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราใช้ไฟที่มันมีพวกกริดตารางนะครับสิ่งที่เห็นก็คือแสงสะท้อนมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ่ายไม่ได้แน่นอนอันนี้ผมจะปิดไฟหลักของผมไปให้หมดเลยนะครับแบบนี้ ปิดไปให้หมดเลยทั้ง2ดวงนะครับไฟที่เราเอาไว้ใช้ถ่ายคลิปนะครับต่อมาก็คือตัวไฟที่เราจะนำมาใช้เป็น Nanlite Forza 60B นะครับส่องมาตรงๆเลยนี่เราติดตั้งไฟเรียบร้อยนะครับปุ๊บเราก็เปิดเลยตำแหน่งไฟที่วางกันในวันนี้นี่ส่องมาจากทางด้านข้างตรงนี้นะอันนี้คือไฟที่เราใช้ให้มันเป็นเงาเลยผมจะเน้นเงาหนักเลยนะครับน้ำน้อยไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะใส่น้ำเพิ่มไปหน่อย โอเค นี่ประมาณนี้แล้วว่าถ่ายนะครับเราก็จะวักน้ำไปแบบนี้มันก็มีมิติเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วคราวนี้ รู้สึกว่า เงาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันมืดไปนิดนึงผมจะใช้แผ่นสีขาวแบบนี้แหละครับมาสะท้อนแสงทำให้มันเงาซอฟลงนิดนึงแต่ว่ายังมีความแข็งของเงาอยู่นะครับเพราะว่าเราต้องการความแข็งของเงา นี่อันนี้มันดำไปแข็งก็จริงนะครับแต่มันดำไป เราอยากเปิดให้มันสว่างเพิ่มขึ้นนิดนึง ประมาณนี้ประมาณนี้นะนี่ถ้าเกิดวางตำแหน่งไฟตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไฟหลักให้ดูก่อน เดี๋ยวจะมองกันไม่เห็นนะครับว่าวางตำแหน่งไฟไว้ตรงไหนอันนี้คือตำแหน่งไฟที่ผมวางนะครับคือส่องมาจากทางด้านข้างแล้วก็ตรงนี้ เป็นถาดน้ำแล้วก็ตัวสินค้าของเรานะครับแล้วก็สะท้อนฝั่งหนึ่งให้มันเป็นเงาน้อยลงนิดนึงนะครับโดยใช้แผ่นโฟมฟิวเจอร์บอร์ดกระดาษขาวอะไรก็ได้วางแบบนี้อยู่คนละทิศทางของไฟนะครับชิ่งไปปึ้งโดนไฟนี่ครับประมาณนี้ผมปิดไฟหลักเลยนะครับเห็นกันแล้วเนาะ เรียบร้อยแค่นี้เราก็พร้อมที่จะกดถ่ายกันแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายภาพนิ่งกันดูเลยนะครับมันก็จะได้เรื่องของแบบอารมณ์แบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหน่อยนะครับเราก็วักน้ำไปเลย speed shutter เนี่ยต้องเร็วนะครับก็200ขึ้นไปเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับ f stop ที่ใช้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ f4 ขึ้นไปนะครับเราจะได้รูปภาพที่ค่อนข้างโอเคแล้วคราวนี้นะครับเราจะเพิ่มสีสันให้เขานิดนึงนี่เรามีใบไม้ปลอมแบบนี้นะครับหาซื้อได้ทั่วไปอันนี้ผมซื้อมาจาก DIY เจ้าเดิมนะครับนี่เราก็เอามาแปะไว้ตรงหน้าไฟแบบนี้วางไว้แถวๆหน้าไฟนะครับตรงนี้ ทำให้มันเป็นแบบเงากิ่งไม้นิดนึงประมาณนี้เห็นไหมอันนี้คือไม่มีเมื่อกี้คือไม่มีนะครับเรากวักน้ำอย่างเดียวอันนี้คือมีเงาเพิ่มเติมขึ้นมานะนี่ทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นนี่นะครับแล้วเราก็กวักน้ำแบบนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับเราก็ใช้แบบนี้ใช้ใบไม้ปลอมกิ่งไม้อะไรก็ได้เพิ่มมิติสีสันให้กับเขานิดนึงนะครับต่อมาที่เราจะทำกับตัว product ของเรานะครับบางทีเนี่ยเราอยากจะให้มันมีสีสันเพิ่มเติมนะครับสมมุติว่าผมจะถ่ายเป็นตัวนี้ นี่ใสๆเนี่ยมันธรรมดาไปเราอยากจะเปลี่ยนสีน้ำให้เขานิดนึงนะครับแบบนี้สีผสมอาหารอันนี้เราจะใช้สีเขียวมะกอกให้มันเข้ากับธีมของโลโก้ของเขานะครับเดี๋ยวผมจะลอง หยดใส่ฝาก่อน นี่ครับเพื่อเปลี่ยนสีตัว product ของเรานี่เราเปลี่ยนเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเราถ่ายภาพเนี่ยเราก็ได้แล้วนะครับอันนี้คือเข้ากับธีมเลยเป็นสีเขียวๆนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพกัน ตอนนี้นะครับเราก็ได้ถ่าย product ของเราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคในการถ่ายภาพแบบไหนมาให้รับชมอีกติดตามชมนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้วสวัสดีครับ